คักเลยพี่น้อง ป๊าด หนึ่งนี่นะครับ สองครับ ฮังต่อ ฮังผึ้งบัดอยู่นี้ ฮังมิ้มต่ำลงไปอีก คัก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  <laughs> พรานสมัครควนคือมิ้มนะพี่น้อง <laughs> พรานสมัครควน นำมาเจอผึ้งครับพี่น้อง ตามมากับไทไฟ สองคนครับ บ่สูงเลยครับ แต่ว่าต้นมันน้อยไหม ต้นสิปีนขึ้นมันต้นน้อยๆหนึ่ง แถมอีกอย่างหนึ่งเหมือนกับมันจะฮ้างแล้วอะ ฮ้าง น้ำหวานบ่มี เบิ่งแล้ว น้ำหวานบ่มี ฮังนี้ผมอาจจะบ่ขึ้นนะครับ เทิงหนาม อยู่ข้างล่างมีมิ้มอีกครับ ใต้ฮังผึ้งครับ พี่น้อง ใต้ฮังผึ้งก็มีฮังมิ้มอีกฮังหนึ่ง ถ้าแม่นเอาก็จะเอามิ้มเนี่ยแหละเด้อครับ แต่สิขอเบิ่งน้ำก่อน บ่รู้ว่าจั่งใดคือกัน แต่สิขอเบิ่งน้ำก่อน อันนี้ฮังผึ้งข้างบนนี่ครับ เห็นบ่ นั่นนะครับ ฮังผึ้งนะครับ ต่ำลงมาเป็นฮังมิ้มอะ อยู่นำกันเลย แต่แม่นเอาสิเอามิ้มเนี่ยนะพี่น้อง ผึ้งน่าจะบ่ขึ้นดอก มันบ่เป็นตาคุ้มแม่พี่น้อง ปีนขึ้นไปเทิงหนาม ปล่อยมันไว้นี่แหละครับ ปล่อยมันย้ายไปหาทางกินทางอื่น หรือว่าซั่นถ้ามันอยู่ฮอดเดือน 4 เดือน 5 จั่งค่อยมาว่ากันพี่น้อง ว่าถ้ามันอยู่ฮอดเดือน 4 เดือน 5 ก็พอสิได้น้ำจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมขอเอามิ้มนี่นะพี่น้อง แป๊บหนึ่ง
ครับ
เป่าควันก่อนพี่น้อง แนมเบิ่งว่ามันสิฮ้างพี่น้อง มันก็มาจับ ฮังอ่อนอยู่นะครับ แต่ว่าน้ำหวานบ่มี น้ำหวานบ่มีนะครับ เดี๋ยวสิบ่เอา ปล่อยไปคือกัน โอเค ไว้นี่คือเก่าพี่น้อง ผึ้งอยู่หม่องเก่า มิ้มบ่มีน้ำหวานผึ้งน่าจะบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ผึ้งอยู่หั่นนะครับ ฮังผึ้ง ย่างมาอีกนิดเดียว ต่อพี่น้องบัดนี้ <laughs> ฮังต่อนะครับ ฮังต่อฮังหนึ่ง แต่ว่าน่าจะฮ้างแล้วมั้งครับ มันเลยฤดูต่อไปแล้ว อุ้ย สองฮังเด้อพี่น้อง ต่อ นี่ฮังหนึ่ง นั่นฮังหนึ่งเด้อครับ อยู่ปลายๆนั่นฮังหนึ่งต่อ โอ้ ต้นเดียวสองฮังเลย ถ้าแม่นมาพ้อตอนมันยังมีอยู่นี่ คักเลยพี่น้อง ป๊าด หนึ่งนี่นะครับ สองครับ ฮังต่อ ฮังผึ้งบัดอยู่นี้ ฮังมิ้มต่ำลงไปอีก คัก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  โอเคครับ เดี๋ยวเราหาใหม่ ไปกันต่อพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ออกจากป่านั้นมาแล้วครับ ป่าทางหลัง มันบ่สมประกอบจักอันเนาะพี่น้อง ฮังผึ้งก็บ่เป็นตามีน้ำ บ่เลยบ่เอาเลยครับ ปล่อยให้เขาอยู่อีกจักหน่อย เผื่อบ่มีผู้ใดมากวนนะครับ ส่วนฮังต่อก็ฮ้าง ฮังมิ้มก็บ่มีน้ำหวานนะครับพี่น้อง ก็เลยบ่เฮ็ดอิหยังเลย ก็ออกมาซื่อ เดี๋ยวไปหาแถบใกล้ๆเคียงกันนี่ครับ ไปโซนป่าเก่าที่เคยเห็น เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่ามันสิมีอิหยังจักหน่อยบ่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม มาพ้ออีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าผมก็มาอยู่ครับ ปล่อยไว้ก็สิยังบ่พี่น้อง <laughs> ไปครับ ไปกันต่อ จากฮังผมก็มาอยู่อยู่หั่นเมื่อกี้นะครับ ยับมาอีกนิดเดียว มาเจอแล้วครับพี่น้อง ข้างทางเลย ริมทาง ริมทางเลยครับพี่น้อง มีน้ำบ่ไฟ มีน้ำ มีน้ำ ฮังมันนี่อยู่นี่ เดี๋ยวผมหาแนวมาอุดก่อนพี่น้อง จักคราวเด้อ
โอ้โห ปิดตาเหรอครับ เอาละครับ
ไม่
มันสิเป็นลมก่อนตายเอ้ยมันสิเป็นลมก่อนนั่นเมาครับ ยันมันเป็นลมก่อนเมา
เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ครับ หัวน้ำ กีตาร์โอเค นี่นะครับ เดี๋ยวขอตัดพี่น้อง ขอตัดครับขอตัด
ตึ๊บ
ใส่หมวกก่อนพี่น้องย่าน
อ่ะ เออ
เต็มขาวจั๊วะพี่น้อง ไปย่างมาพี่ไป
มันมิ้มคือโตอิหยังวะมาขี่ใส่มือไหม
เป็นไง
เนี่ยมันเป็นอิหยัง
<laughs> คักคักพี่น้องคักคัก เยี่ยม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 สุดยอดครับ ปล่อยแล้วพี่น้อง มิ้มมิ้มมิ้ม มันคือเป็นขาวๆหรอไป อย่าติงแห้งหลาย <laughs> อย่าเข้าไปแห้งหลายมันสินี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นห้างบ่ครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวห้างนี้มันอยู่ต่ำๆพี่น้อง เดี๋ยวผมให้พรานไฟเป็นคนเอา เห็นไหมพี่น้อง เห็นอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเฮ็ดครบให้พรานไฟก่อนเด้อ จะเข้า พรานไฟเป็นคนตัด มันเป็นง่าไม้ที่มันหล่นลงมาต้นไฟ
บ่ครับ
บ่ได้ตัดเลยต้น พี่น้อง พรานไฟดี แล้วก่อน เดี๋ยวให้มันติดซะก่อน ให้ควันออกก่อน ยกขึ้นสูงๆ ควันพี่น้อง เดี๋ยวน้าไปเบิ่งหัวน้ำกัน <laughs> หัวน้ำบ่มีไฟ บ่มีน้ำพี่น้อง <laughs> พรานสมัครควันคือมิ้มเลยพี่น้อง <laughs> พรานสมัครควัน ฮ้างพี่น้อง ฮังนี่ฮ้าง เหยียบนำ เหยียบปีมันเลย พรานสมัครควันพี่น้อง <laughs> สมัครควัน อูดมิ้มเดียวของสมัครควันนะ ตัวลูกอ่อนยังมีอยู่เด้อพี่น้อง ลูกอ่อนมีอยู่ครับ แต่ว่าบ่มีน้ำ มันฝ่อ เอาไว้จั่งซี้เนาะ ไว้แบบนี้เนาะ เดี๋ยวฮังนี้ขอบ่เอานะครับพี่น้อง เป็นฮังที่สอง ฮังที่สามที่บ่เอาแล้ว มันบ่มีน้ำนะพี่น้อง เอา เดี๋ยวปล่อยเขาไว้จั่งซี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับพี่น้อง ไปตามถนนพูดไปเรื่อยๆครับ สรุปผลงานพี่น้อง ฮังเดียวเนี่ยเลยครับ ในฮังเดียวเด้อ สรุปแล้วครับพี่น้อง สรุปผลงานครับ ฮังเดียวเนี่ยนะครับพี่น้อง ก็จั่งค่อยว่ากันนะครับ ฮังรุ่น จั่งค่อยว่ากันต่อนะครับ ฮังรุ่น มื้อนี้เอาส่ำนี้แล้วเนาะครับ ไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอครับผม ชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม